ขนส่งให้ผ่านได้ยังไง ต่อพรบได้ปกติไหม เข้าไปตรวจสภาพแล้วผ่านหรือเปล่า ดูคลิปนี้จบรู้เรื่องครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามาดูคำถามยอดฮิตกันนะครับ ที่บอกว่าขนส่งให้ผ่านได้ยังไง ต่อพรบได้ไหมตรวจสภาพผ่านหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราพาไปถามแอดมินของร้านเราดีกว่าว่าทำกับเราเนี่ยมันสามารถไปต่อพรบปกติได้หรือเปล่า เวลาเข้าศูนย์ตรวจสภาพเนี่ยจะผ่านไหมเดี๋ยวไปถามกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องต่ายแล้วนะครับ น้องต่ายนะครับเป็นคนดูแลเรื่องใบวิศวะของ RAKUDA เพลาลอย
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มาแถลงไขให้หน่อย เจอคำถามเข้ามาเยอะมากว่าทำเพลาลอยกับเราเนี่ยมันสามารถต่อภาษีได้ปกติหรือเปล่า ตรวจสภาพผ่านไหมขนส่งให้ผ่านได้ไง จัดมาเดี๋ยววันนี้ให้น้องต่ายแถลงไขให้ฟังครับผม โอเค ก็คืออย่างนี้รถที่เข้ามาแล้วมีการเปลี่ยนเพลาลอยเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการดัดแปลงสภาพช่วงล่างใช่ไหม อันเนี้ยถ้าเกิดขับไปข้างนอกเนี่ยเจอตำรวจเจอด่านเนี่ยเรียบร้อยโดนแน่นอนแต่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
สิ่งที่จะทำให้มันถูกต้องนะครับก็คือเราต้องมีใบวิศวะ ก็คือเป็นใบวิศวะนะครับ เป็นใบที่รับรองโดยวิศวกรเนาะว่าชิ้นส่วนที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยไม่ได้ส่งผลกับตัวรถสามารถขับขี่ได้ปกติปลอดภัยใช้งานบนท้องถนนได้
ใช่ ใช่
การทำใบวิศวะเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะมันต้องมีช่างมาตรวจวัดใช่ไหมชิ้นส่วนอะไรบ้างที่ตรวจวัด
ใช่ค่ะ ก็คือวัดความยาวของรอบรถหมดเลยวัดความยาวจากหน้ารถถึงท้ายรถวัดความยาวระหว่างกลางรถวัดความยาวจากหน้าไปล้อหน้าวัดความยาวจากล้อหลังไปท้ายรถ
อ่า
แล้วก็วัดความยาวแหนบแล้วก็ต้องมีการถ่ายรูปแหนบ
ครับ
ว่าเราใส่กี่มิลขนาดกี่แผ่นอะไรยังไงทุกชิ้นส่วนแล้วก็ความยาวบางคนลูกค้าใส่คอกก็ต้องวัดความยาวคอกจากบนคอกคอกบนสุดถึงพื้น
อืม อืม อ่า
ใส่ตู้ก็ต้องวัดความยาวตู้ขนาดตู้เท่าไหร่สูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เราต้องวัดหมดเลยทั้งหมดรอบรถ
อืม ก็คือทั้งหมดเนี่ยต้องถูกต้องแล้วก็ได้มาตรฐานตามที่แบบกฎหมายกำหนดเนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะทำใบวิศวะออกมาได้ วิธีการทำเนี่ยอาจจะฟังดูยุ่งยากแต่ว่ามันง่ายตรงไหนรู้ไหมครับน้องต่ายง่ายตรงที่เราทำให้
ใช่
นะครับมาเปลี่ยนกับเราใบวิศวะเนี่ยเรามีออกให้นะแล้วคือลูกค้ารอรับอย่างเดียว หลังจากรับใบวิศวะเสร็จก็แค่ไปยื่นขนส่งใช่ไหมหลังนั้นเรียบร้อยทุกอย่างถูกกฎหมาย สามารถวิ่งเข้าด่านได้สบายใจต่อภาษีต่อพรบไม่มีปัญหา ถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับใบวิศวะ ถ้าเกิดลูกค้ามาทำเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรไหมของลูกค้า
ก็มีแค่เล่มรถอย่างเดียว
ก็คือพกแค่เล่มรถมา แล้วก็ใช้เวลาประมาณกี่วัน
1-3 วันไม่เกินนี้ค่ะ
1-3 วันนะครับ เข้ามารับใบวิศวะจากเราได้เลย
ใช่
แล้วก็แค่เอาไปยื่นขนส่งแค่นั้น
ถูกต้องค่ะ
โอเค ก็เท่านี้ก็น่าจะตอบคำถามของเพื่อนๆได้เนอะที่ถามมาว่าต่อพรบได้ไหมขนส่งให้ผ่านได้ยังไงนะครับ ก็นี่เราผ่านได้เพราะว่ามีการตรวจสอบว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็ตรวจสอบโดยวิศวะประมาณนี้ ใครมีข้อสงสัยนะ ยังสงสัยอะไรส่วนไหนอยู่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องต่ายมากนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ